วันนี้ผมพามาดูพลอยพิเศษชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นพลอยสีฟ้า สีฟ้าเนี่ยเขาถือว่าเป็นสีเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญาความรู้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยผู้ที่ชื่นชอบสีฟ้า พลอยสีฟ้าเนี่ยก็มักจะมีความ เขาเรียกว่ามีความใส่ใจใฝ่ในด้านสติปัญญาและความรู้นะครับ จนนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับ เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับ นักเล่นพลอยคงจะทราบกันดีว่านี่คือเทอร์คอยส์นะครับ เป็นเทอร์คอยส์ของอาริโซนาแต่ว่า เทอร์คอยส์ชิ้นนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือเขาเป็นเหมืองเก่าชื่อว่าเหมือง Kingman Turquoise นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหลังเห็นไหมครับ เหมือง Kingman เนี่ยเขาจะมีลักษณะของเป็นผลึกอของพวก เฮมาไทต์แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยจะมีความหนึบหนึบนะครับเห็นไหมฮะ แต่มีความแกร่ง แต่ว่าผิวเนี่ยเขาจะ เวลาขึ้นเงาเนี่ยเขาจะหนึบหนึบ พลอยเม็ดนี้เป็นรูปหัวใจซึ่งขนาดกำลังสวยงามเลยนะครับ ขนาดใหญ่พอสมควรแล้วผมได้ขึ้น ด้านข้างเป็นรูปหัวใจเซาะล่องทั้งหมดประณีตมากตรงนี้ใส่ เพชรเข้าไป นะครับ ตรงที่ห่วงแล้วก็ด้านบนก็เป็นห่วงดีไซน์ร้อยล้านพันตำลึงทองของเรานะครับ เหมืองคิงแมนนี่ตอนนี้หาพลอยแทบจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ส่วนมากจะมีแต่ไซส์เล็กๆ ของอาริโซนานะครับ เป็นเหมืองโบราณชื่อเหมืองคิงแมนชื่อของเขาก็เลยจะเรียกว่า Kingman Turquoise นะครับสำหรับหัวใจมหาสมุทรดวงนี้นะครับ สีฟ้างดงามมากๆ ถ้าเราได้อยู่บนเสื้อ วางบนเสื้อสีขาวหรือสีดำนะครับ โอ้โห รับรอง ใส่ไปไหนมาไหนนี่ กรี๊ดครับ มีแต่คนทักทายกันไม่หยุดนะครับ นี่นะครับ พอส่ง Kingman Turquoise นะครับ ตัวแทนแห่งสติปัญญาความรู้นะครับให้กับทุกท่านนะครับ สอบถามกับพวกเราได้ในเพจไหมทองหรือใน YouTube ไหมทอง Channel นะครับ ขอบคุณกับทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ